สวัสดีปีใหม่ทุกคน นี่ มาร้านก๋วยเตี๋ยวลุงแสนขาประจำ มือสั่นมือสั่น หิวจนมือสั่น จะเที่ยงแล้วทุกคน ปีใหม่ปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวลุงแสน เปิดศักราชปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ มากินก๋วยเตี๋ยวลุงแสนขาประจำอีกแล้วทุกคน รอคิวรอคิวคิวยาวคิวยาว ผู้บ่าวเหรียญบาทเปิดศักราชมาผู้บ่าวเหรียญบาท ค่าก๋วยเตี๋ยว ค่าก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาททุกคน ผู้บ่าวเหรียญบาทผู้บ่าวเหรียญบาท ใกล้จะเที่ยงแล้วทุกคน มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเดียวกัน เช็ดรถแล้วเมื่อกี้ เช็ดรถเสร็จเมื่อกี้ เปิดวันแรกเปิดวันแรกฝุ่นเยอะ ก็เลยเช็ดรถช้าทุกคน เปิดศักราชมาก็กินก๋วยเตี๋ยวลุงแสนขาประจำเลยครับทุกคน
มึงไม่ขับรถไป
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยทุกคน รอคิวนานแล้ว เปิดศักราชใหม่รอคิวนานแล้วทุกคน หิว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  หิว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  โอ้ยจับยัดได้เสยเลย
ถุงละสาม เรื่องเขาไม่แบ่ง
ขาประจำเปิดศักราชปี สองพันยี่สิบสี่ วันแรก กินก๋วยเตี๋ยว ลุงแสนขาประจำ ดิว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  พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศก็บรรยากาศเปิดงานวันแรกทุกคน นี่ เปิดงานวันแรกเปิดงานวันแรกบรรยากาศครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน